นะครับนะตอนนี้คดียาเสพติดเยอะมาก นะทนายความหลายคนก็ทำคดียาเสพติดเยอะนะฮะ ทำจนร่ำจนรวยเยอะแยะนะล่าสุดที่8 ริ้วนี่จับยาเสพติดตั้งเยอะตั้งแยะ นะเป็นหมื่นๆตันตอนนี้สังคมก็เรียกร้องให้ปปส.นะครับนะกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงนี่ว่าไอ้ยาเสพติดเป็นหมื่นๆตัน หลายหลายหมื่นล้านเนี่ยเป็นของใคร นะทำไมไปอยู่ในโกดังที่8 ริ้วตอนนี้สังคมก็กำลังตั้งคำถามก็ฝากไปยัง ท่านนายกนะครับนะดูแลท่านดูแล้วก็ฝากไปยังรัฐมนตรีสมศักดิ์ เนี่ยยาเสพติดเป็นของใครแถลงให้โปร่งใสหลายๆคนเขามองว่าเอ๊ะ นะจะหาคนรับผิดได้ไหมยาเสพติดเยอะแยะมากมายถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงรู้เห็นเป็นใจมันจะมาอยู่ได้ยังไงที่8 ริ้วเป็นหมื่นๆตันหมื่นๆล้านอันนี้ก็ว่ากันต่อไปฝากกรรมาธิการยาเสพติดด้วย เรียกคนเหล่านี้ไปสอบถามที่ว่ายาเสพติดพวกนี้เป็นอะไรยังไงไม่ใช่สอบไปสอบมายาเสพติด 30,000 ล้านกลายเป็นแป้งมัน นะครับเพราะที่ผ่านมาก็มีรัฐมนตรีแป้งมันฮะ ไปโดนจำคุกที่ออสเตรเลียทำไปทำมาบอกว่ามันไม่ใช่ยามันคือแป้ง นะครับนี่ก็คือนะประเทศเรานี่มันก็แปลกๆอยู่นะจับยาเสพติดเป็นหมื่นๆตันลองตามดู นะครับตามดูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังเรื่องยาเสพติด นะรีบแถลงข่าวรีบจับกุมแถลงให้ชัดเจนว่าใครอยู่เบื้องหลังยังไง สังคมก็เริ่มตั้งคำถาม ว่าใครคือเจ้าของยังไงหรือจะตัดตอนแค่นี้ยังไงฝากพี่น้องประชาชนด้วย นะฮะเรื่องยาเสพติดที่8 ริ้วบ้านผมเนี่ยนะ ฝากผบ.ตร.ฝากเลขาปปส.ฝากรัฐมนตรีสมศักดิ์ยุติธรรม ฝากกรรมาธิการยาเสพติดไปลองดูนะฮะ นะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถ้ามันทำงานดีๆนะครับก็มีประโยชน์ไม่เปลืองไฟแต่ละคณะมีเงินตั้งแต่12 ถึง 15 ล้าน วันๆเดินทางไปสัมมนาที่นั่นที่นี่เนี่ยไปสัมมนาหรือไปเที่ยว นะหรือไปช่วยเหลือประชาชนเอาข้าทาสบริวารไปนั่งดื่มไวน์กันสบายเลยนะถ่ายรูปกันหัวเราะชนแก้วกันนะ เงินภาษีกูทั้งนั้นนะพวกกรรมาธิการทั้งหลายเนี่ยผมไม่อยากจะบอกว่าคณะไหนอะนะคณะละ12 ล้าน15 ล้าน นะครับนะอันไหนมีข่าวดังก็เรียกไปถ่ายรูปสร้างภาพจบ นะลงพื้นที่ก็ไม่ได้จริงจังไม่ได้คิดจะ ทำอะไรให้มันสุดเพราะนั้นฝากกรรมาธิการในสภาทั้งหลาย นะครับ คุณมีงบประมาณนะครับปีละ12 ล้าน15 ล้านเฉลี่ยแล้วเดือนละล้านอ่ะ คุณเอาเงินไปทำอะไรกันนะวันๆเนี่ยไปร้องเรียนก็แค่ถ่ายรูปสร้างภาพออกสื่อแล้วจบ ทำงานให้มันมีผลงานทุกคณะผมไม่ได้ว่าคณะไหนคณะหนึ่ง นะฮะ นะยาเสพติดที่8 ริ้วอย่าให้มันเป็นแป้งนะ แล้วก็ผม ได้ข่าวมานะครับสำนักงานปปสเนี่ยงบประมาณ100 บาทเนี่ย70 บาทเนี่ยจ่าย สินบนรางวัลนำจับหมดเจ้าหน้าที่ก็รวยกันหมดเลย นะรวยกันเลยครับสมมติได้มา100 ล้าน70 ล้านก็กลาย เงินอะไรงบประมาณทั้งหมดต้องไปจ่ายสินบนนำจับหมด นะถ้าจับเป็นหมื่นๆล้านนี่เจ้าหน้าที่ก็รวยกันหมดเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยไปแก้กฎหมายดีไหมว่าสินบนนำจับนี่ยกเลิกได้ไหมเพราะว่าก็รับราชการเหมือนกัน นะหน่วยงานอื่นรับราชการก็ไม่เห็นมีสินบนนำจับเลยมีหน่วยงานปปสเนี่ย นะครับเนี่ยสินบนนำจับแล้วก็งบประมาณทั้งหมดเนี่ยประมาณ 70% นะ ข่าวลือเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ข่าวลือที่ผมได้มาเนี่ย นะเป็นเรื่องจริงนะเท่าที่ทราบนะเขาบอกว่าเนี่ยงบประมาณเนี่ย 70% เนี่ยจ่ายเงินสินบน รางวัลนำจับหมดเลยนี่ผมได้มาทราบมาจากบุคคลที่น่าเชื่อถือได้ ในวงการตำรวจ เขาบอกนะเนี่ยงบประมาณเนี่ยเยอะแยะมากปปสเนี่ยแต่ว่าต้องจะเอาไปจ่ายรางวัล คนชี้เบาะแสคนจับกุมอะไรหมดเพราะนั้นก็พวกเจ้าหน้าที่พวกคนชี้เบาะแสก็รวยกันหมดคนชี้เบาะแสทำไปทำมากับพวกตำรวจก็รวยกัน นะเป็นข้าราชการได้รับเงินเดือนเสร็จยังได้รางวัลนำจับอีกโอ้โห นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคดีที่8 ริ้วนะครับ จับยาเคยาอะไรเนี่ยเป็นหมื่นๆล้านเนี่ยอย่าให้มันเงียบ พี่น้องประชาชนเขาอยากทำความจริงให้ปาจะ กระจ่างที่จะส่งจาก8 ริ้วไปไต้หวันเนี่ยยังไง บางคนบอกในประเทศมันราคาถูกขายไม่ได้ต้องส่งไปไต้หวันจริงไหม นะบางคนบอกมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลัง นะไม่กล้าสาวจริงไหมเราไม่รู้ หรือเป็นแผนของปปสตอนนี้ต้องการเงียบๆไม่อยากจะบอกกำลังสืบสวนสอบสวนพูดให้ชัด เพราะยาเสพติดมันเยอะ <coughs> นะฮะ นักกฎหมายทนายความบางคนก็ไปช่วยบิดเบือนคดียาเสพติดบางคนนะครับเป็นทนายดังๆยอมเสียชื่อเสียงครับ ไปทำคดียาเสพติดจนถึงขนาดนะทำเอกสารปลอมไปเอาบันทึกการจับกุมคดีอื่นๆมาช่วยเหลือจำเลยในคดียาเสพติดจนศาลออกหมายจับเป็นข่าวโด่งดังกันมาแล้ว นะครับเพื่อเงินเพื่อทองเดี๋ยวนี้เป็นไงนักกฎหมายทนายความบางคนนะ ทำถึงขนาดนั้นนะ จะช่วยเหลือลูกความนะฮะที่ทำคดียาเสพติดนั้นไปเอาบันทึกการจับกุมของโรงพักมาแล้วเอามาสืบพยานในศาลช่วยเหลือจำเลยในคดียาเสพติดจนศาลออกหมายจับไป นะครับเนี่ยไม่น่าเชื่อ นะครับคือเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายอะไรเนี่ยนะ ทำยาเสพติดเนี่ยคดียาเสพติดหรือทนายสายยาเนี่ยไม่มีใครเขาว่าละแต่อย่าไปบิดเบือนอย่าไปใช้เอกสารปลอมอย่าไปนำสืบเท็จ นะครับ นะเพราะคดีในศาลทุกวันนี้คดีอาญา 70-80% เป็นคดียาเสพติดทั้งนั้น นะฮะผมคุยกับกรรมาธิการคดีกรรมาธิการยาเสพติดสภาผู้แทนราษฎร นะที่เขามาหาผมวันก่อน นะครับเขาเป็นกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันและบำบัดอะไรต่างๆเนี่ยพวกฟื้นฟูพวกยาเสพติดเขาบอกนะทุกวันเนี่ยเราจับผู้ค้ายาเสพติด1รายเนี่ยเราเสียงบประมาณมากจับพ่อค้ายาเสพติด1รายก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจับกุมค่าใช้จ่ายในการสอบสวนตำรวจค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องจ้างอัยการเงินเดือนแสนกว่า ต้องไปตัดสินที่ศาลต้องมีผู้พิพากษามาเงินเดือนอีกแสนกว่า ติดคุกเอาไปอยู่ในเรือนจำ ต้องเอางบประมาณเลี้ยงไอ้คนพวกนี้ไปจำคุกตลอดชีวิตจำคุก30 ปีต้องเอาเงินภาษีไปเลี้ยงดูพวกนี้เยอะแยะมหาศาลและในคุกเนี่ยนักโทษ100 คนเนี่ย70 คนเป็นพวกพ่อค้ายา นะแล้วเราเสร็จแล้วเนี่ยคนพวกนี้เป็นคนค้ายาเสพติดเนี่ยแล้วเสร็จแล้วทำไมเราต้องเอางบประมาณของเราทั้งหมดเนี่ยไปสร้างเรือนจำตอนนี้มีเท่าไหร่145 แห่งหรือไงจำไม่ได้ทั่วประเทศแล้วก็ต้องไปเอาภาษีมันเนี่ยไปเลี้ยงให้มันกินข้าว3 มื้อทุกวัน นะเอางบประมาณเนี่ยนะไปเลี้ยงข้าวพ่อค้ายาเนี่ยสามมื้ออยู่ในเรือนจำนะ พันตำรวจเอกวิทยาสันเนี่ย FC ทนายคลายทุกข์เนี่ยหนึ่งในกรรมาธิการวิสามัญของคณะกรรมาธิการยาเสพติดมาเล่าให้ผมฟังว่าการที่ตำรวจไล่จับกุมเน้นปราบปรามอย่างเดียวมันไม่ได้เกิดประโยชน์มันต้องแก้ที่ต้นตอทำอย่างไรให้ เน้นเรื่องการป้องกันและการบำบัด ฟื้นฟู นะครับคนป่วยคนเจ็บไม่จำเป็นต้องเอาไปเข้าคุกนะคนติดยา คนขายยารายย่อยเม็ด2 เม็ดไม่เกิน10 เม็ดพวกนี้ไม่ควรจะติดคุกติดตาราง นะควรใช้วิธีการบำบัดรักษา นะบำบัดรักษาเพราะทุกวันนี้โอ้โหพวกติดยาเสพติดเยอะมากเยาวชนในหมู่บ้านแต่ละโอ้โหนะเอาพวกนี้มาบำบัดรักษา นะถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีคนค้า เพราะฉะนั้นถ้าเยาวชนหรือพวกติดยาทั้งหลายมันเลิกเสพยาแล้วเนี่ยเอามาสมัครใจร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้านมัสยิดอะไรต่างๆหลวงพ่ออะไรต่างๆนะไม่ต้องไปใช้งบประมาณอะไรเลย นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าบำบัดแล้วคนไม่ติดยาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีนะคนก็ลูกค้าไม่มีคนขายก็ขายไม่ได้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็ประหยัดงบประมาณคุณคิดดูดิพวกพ่อค้ายาเสพติดรัฐบาลต้องเอาภาษีไปให้มันกิน3 มื้อคิดดู มันอยู่ในเรือนจำเต็มไปหมดเลยและตอนนี้คนติดยาเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยอาจจะถึง5 ล้านในระบบ 2-3 ล้านนอกระบบอีก2 ล้าน นะผู้ต้องหาคดียาเสพติดจำเลยทุกวันนี้เยอะแยะไปหมดครับ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องประชาชนนะผมในความห่วงใยประเทศชาติตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ 6,000 คนดูอยู่ทาง YouTube ก็ 4,400 ตอนนี้ก็10,000 กว่าครับนะกราบขอบพระคุณมากเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ อาจารย์ก็ให้ความรู้กันทุกวัน นะครับตอนนี้หนี้สินก็หนักกับแต่ละคน นะมีแต่หนี้สินเมื่อเช้ามีคนโทรมาบอกว่า คุณยายอายุ91ปีโดนลูกหลานพาไปสำนักงานที่ดินไปปั๊มมือ แล้วก็โอนที่ดินไปของตัวเองผมฟังแล้วโอ้ทำไมคนเรามันจะชั่วกันขนาดนี้วะ คนแก่อายุ91พาเอาใส่รถเข็นขึ้นไปไปปั๊มมือแล้วก็โกงที่คุณยายที่ดำเนินสะดวก ส่วนข้อเท็จจริงเท็จยังไงเราก็ไม่รู้นี่ก็เรื่องนึง ก็ฝากไว้ นะอีกเรื่องนึงก็เรื่องไอ้พวกที่ อะไรอะพวกไรเดอร์ นะฮะเห็นเมื่อวานทะเลาะกัน นะแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันนะออกทางช่องอมรินทร์อะไรตีกันไปตีกันมานี่ก็ใจร้อนครับ นะสมัยนี้คนใจร้อนครับ ดุด่าว่ากล่าวบีบแตรอะไรต่างๆฆ่ากันตายเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆอากาศร้อนก็อยากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันใจเย็นๆ ก็ฝากไว้นะครับตอนนี้บ้านเมืองมันโอ้โหมันหนักนะ ใจร้อนมากครับแต่ละคนนะก็ฝากไว้หนี้สินก็หนัก อย่าสร้างหนี้สร้างสินกันเยอะนะพี่น้องครับอยู่แบบพอเพียง มีแค่ไหนกินแค่นั้นหยุด4 วันไม่ต้องไปเที่ยวแล้วครับลุงตู่บอกไปเที่ยว จะกินไม่มีจะไปเที่ยว นะฮะ ประหยัดประหยัดกันบ้างนะครับทุกอย่างนะฮะ นะไม่ต้องซื้อรถใหม่ไม่ต้องซื้อบ้านใหม่ไม่ต้องมีเมียน้อยไม่ต้องนอกใจคู่สมรสนะชีวิตมันก็มีความสุข นะครับก็ฝากไว้พี่น้องประชาชน นะครับ นะนี่นะครับก็คือปัญหาโลกแตกสำหรับวันนี้ นะครับ นะน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วมั้ง อาจารย์ก็พูดกันสั้นๆนะก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์ไปกินข้าวก่อน มานั่งร้านเจเขานานแล้วไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวเขาจะด่านะครับนะเอา อย่างนั้นก็แค่นี้ก็ไปพักผ่อนไปอะไรกันก่อนนะโชคดีครับอย่าลืมแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ